เสียงธรรมค้ำใจ โดยบ.ธรรมบุตร เสนอตอน การฝากกระแสบุญ และอานิสงส์ของการอนุโมทนาบุญ อ้างอิงจากโอวาทธรรม ของพระอาจารย์วรงคต วิริยธโร หลวงตาม้า แห่งวัดถ้ำเมืองนะ จังหวัดเชียงใหม่ เวลาที่เราไปทำบุญ ไปปฏิบัติธรรมที่ไหน หรือไปกราบไหว้รูปลักษณ์ที่เป็นพุทธะ อย่างเราเห็นรูปหลวงปู่ดู่ เรากราบ แล้วให้บอกหลวงปู่ว่า ฝากบุญของข้าพเจ้าไว้กับหลวงปู่ เวลาใครมากราบท่าน กระแสบุญนั้นจะถึงเราด้วย กระแสบุญที่มาถึงเรา หมายถึงแสงสว่างในบุญของเราก็เพิ่มขึ้นด้วย อย่างเราเคยไปทำบุญที่วัด เห็นตู้รับบริจาค เราก็หย่อนตู้ทำบุญไปบาทสองบาท สิบยี่สิบ หรือร้อยสองร้อย ทางวัดเอาไปสร้างพระพุทธรูปบ้าง เจดีย์บ้าง วิหารบ้าง ทุกลมหายใจเข้าออกของเรา ได้บุญจากที่เราได้ร่วมสร้าง ตอนนี้เรายังไม่ตาย มีรูปนามอยู่ เราก็ได้รับบุญ ถ้าอารมณ์ดี เรารับได้ ถ้าอารมณ์ไม่ดี ก็บันทึกอารมณ์ไม่ดีเข้าไปด้วย แต่ถ้าเราสวดมนต์ด้วย แผ่เมตตาด้วย พิจารณาข้อธรรมะด้วย บุญในอดีตนั้น เข้าลมหายใจด้วย บุญปัจจุบันด้วย ถือว่าได้บุญเยอะ บางคนสร้างวัดสร้างอะไรมากมายไปหมด สร้างถนนหนทาง สร้างโรงเรียน เกี่ยวกับสาธารณประโยชน์ ได้บุญหมด แต่ถ้าอารมณ์เสีย บุญไม่เข้า จิตจะบันทึกสิ่งไม่ดีเข้าไปด้วย เช่น มีความเศร้า ผิดหวัง โดนทิ้ง จิตโศกเศร้า บุญก็ไม่เข้า บันทึกแต่ความเศร้า ต่อความเศร้าเข้าไป หลวงปู่ดู่ ท่านเคยบอกกับหลวงตาว่า น่าเสียดาย มนุษย์มีรูปมีนาม มีกายมีใจอยู่ เมื่อทำบุญก็เข้าลมหายใจครั้งหนึ่ง อายุเหลืออยู่เท่าไหร่ คิดเป็นหลายหมื่นวัน หายใจเข้าออกกี่ครั้ง วันหนึ่งมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อารมณ์ดีกี่ครั้ง บุญเข้ากี่ครั้ง ถ้าอารมณ์เสีย บุญก็จะไม่เข้า ฉะนั้น ทรงอารมณ์ให้ดี ใครจะว่าอะไรก็ช่างเขา บอกว่าตอนนี้เรากำลังบันทึกบุญ จะว่าอะไรก็ว่าไปเถอะ เพราะหลวงปู่ดู่ท่านบอกว่า อารมณ์เสีย บุญจะไม่เข้า อารมณ์ดี คืออารมณ์สบายๆ อารมณ์สวดมนต์ อารมณ์แผ่เมตตา อารมณ์บันทึกบุญ อีกเรื่องคือ การอนุโมทนาบุญ มีอานิสงส์มาก ไม่ใช่น้อยๆ เราพลอยยินดีในสิ่งที่คนอื่นทำ อย่างน้อย จิตเราก็สบาย จิตเราก็เบา ตัดความอิจฉาริษยาลงไปมาก ค่อยๆตัดลงไป เป็นบารมีรวม บุญรวม ในการสร้างบารมีทั้งหมด เป็นการบันทึกบุญ อย่างพระโพธิสัตว์ ท่านบันทึกบุญ บุญเล็กบุญน้อย ท่านรับหมด ตั้งแต่เล็กถึงใหญ่ รับทุกอย่างที่เป็นบุญ โยงใยไปที่พรหมวิหาร เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา เป็นลูกโซ่กันหมด บุญเหมือนความสุขทางโลก ความเพลิดเพลินทางโลก เพลิดเพลินในรูป รส กลิ่น เสียงของโลก ก็เป็นลูกโซ่เหมือนกัน เป็นบุญเหมือนกัน บุญต่อบุญ บาปต่อบาป ให้มันนึกถึงบุญให้มากๆ กระแสบุญก็จะเข้า ถ้าเรานึกถึงสิ่งเศร้า สิ่งไม่ดีก็เข้า นึกบุญ ได้บุญ นึกบาป ได้บาป ให้คิดดีๆ บ่อยๆ ผม บ.ธรรมบุตร ขอถือโอกาสนี้ น้อมถวายบุญจากการเผยแผ่ธรรมะในครั้งนี้ ให้แก่ครูบาอาจารย์ของผม อันได้แก่ หลวงพ่อสดวัดปากน้ำ หลวงปู่ทวด หลวงปู่ดู หลวงพ่อฤาษีลิงดำ หลวงตามหาบัว หลวงตาม้า และท่านอื่นๆ ที่มีอุปการะคุณกับผม ที่ไม่ได้เอ่ยนามในที่นี้ ตลอดจนขอแบ่งปันบุญในครั้งนี้ ให้กับญาติธรรมทุกท่าน ที่มาร่วมรับฟังโอวาทธรรม ของครูบาอาจารย์ในครั้งนี้ ให้ได้รับกุศลผลบุญ ไปด้วยกันด้วยเทอญ สาธุ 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 แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับ สำหรับวันนี้ ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ